หวัดดีเพื่อนๆ ทำปลาไหลรูดอันเสร็จแล้ว เนี่ย ตัว สามตัว เสร็จแล้วก็ตัดหัวออกก่อน ตัดหัวออก ว้าย เหนียว ตัดได้เป็นตอนเดียว ตัดได้เป็นตอน เนี่ย ตัดเป็นตอนมันเนี่ย ก็วิธีเคล็ดลับแบบว่าเราเวลากินนั้น เราไม่ต้องแลต้องเลย เวลาเรากินนั้น เราไม่ต้อง ก้างเนี่ยจะเอาออกยาก ก็เรากวาดแล้ว ก็มีเนี่ย อันกระตุบ เนี่ย เอาเบนนี้ตั้งบนด้านเขียง เอาตั้งบนด้านเขียงเนี่ย กระตุบ ตุบก่อนต่อกวาน ตุบ รับรองว่าก้างปลาไหลนี่พอเข้าในปากหลุดหมดเลย เพราะว่าเข้าในปากเราออกง่าย ปกติมันจะออกยาก จะทุบให้เหมือนดูกมันจ้ำๆ ครับ เนี่ยถึงกับกวานทีนี้ พอเสร็จแล้วก็กวาน รับรองว่าพอแกงแล้วไม่อั้นเลย ว่าพอแกงแล้วดูกไม่ติดกับเนื้อ ครับผม เนี่ยวันนี้ว่าแกงสักตัวพอ อย่างสองตัวนี้ใส่ตู้เย็นไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยแกง ครับผม หวัดดีครับ